ชมไม่ว่าจะไปที่ไหน ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ เรื่องของการสูบบุหรี่ นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีกับสุขภาพของตัวเราเอง แล้วก็ไม่ดีกับคนรอบข้างด้วย ก่อความรำคาญ แล้วก็ก่อในเรื่องของสุขภาพไม่ดีให้กับคนรอบข้างเราด้วยนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของบุหรี่ปกติเราก็ยังมีบุหรี่ไฟฟ้า หน่วยงานในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวานนี้ค่ะเขามีการกล่าวคำปฏิญญา คนเหนือไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า คนพิษณุโลกไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ที่ห้องประชุมวังทารา โรงแรม The Imperial Hotel and Convention Center พิษณุโลก นายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ท่านไปเป็นประธานในการเปิดงานการประชุม วิชาการบุหรี่กับสุขภาพภาคเหนือครั้งที่ ห้า คนเหนือไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า คนพิษณุโลกไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นเวทีการประกาศเจตนารมณ์ และเสริมสร้างความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า ให้กับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการควบคุมดูแลในเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชนด้วยค่ะคุณผู้ชม
โดยภายในงานค่ะมีการร่วมกล่าวปฏิญญาคนเหนือไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า คนพิษณุโลกไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า และการรับฟังปาฐกถาพิเศษจากประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ การบรรยายทางวิชาการค่ะ เช่น อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า และกลยุทธ์ที่บิดเบือนข้อเท็จจริงของอุตสาหกรรมยาสูบ โดยผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ กิจกรรมกลุ่มร่วมหาคำตอบค่ะ แนวทางการเฝ้าระวังและควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าในชุมชน และสถานศึกษานั่นเองค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมงานจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จากคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบจังหวัดพิษณุโลก ศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลก ตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกค่ะ รวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และเครือข่ายนักวิจัยด้านการควบคุมยาสูบในเขตภาคเหนือ ผ่านระบบออนไลน์ซูมด้วยค่ะ